บริษัท อุตสาหกรรมการเกษตรเขาค้อจำกัด ในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 สี่แยกลื่นฤดี ตำบลสะเดาะพง จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อทำการวิจัยและขยายพันธุ์พืชของเกษตรกรให้มีคุณภาพ ปัจจุบันเปิดให้ผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานได้แก่อาคารที่ 1 เป็นอาคารผลิตอาหารกระป๋องสำเร็จรูป เพื่อนำผลผลิตของเกษตรกรมาแปรรูปให้เก็บไว้ได้นาน อาคารที่ 2 เป็นอาคารอบแห้งสาธิตต้นแบบการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในอุตสาหกรรม ผลิตผลิตภัณฑ์เป็นสมุนไพรอบแห้ง ส่งจำหน่ายในประเทศและต่างประเทศ และอาคารที่ 3 เป็นอาคารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เพื่อทำการวิจัยและขยายพันธุ์พืชของเกษตรกรให้มีคุณภาพ รวมถึงสถานีทดลองและวิจัยพืชที่ใช้ในอุตสาหกรรม และไม่ลืมแวะชิมกาแฟรสชาติเยี่ยมของเขาค้อ ตลอดจนผลิตภัณฑ์สมุนไพรอบแห้งและสินค้าโอท็อปของชุมชน ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อตามใจชอบ นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจเข้าชมกิจกรรมภายในโรงงานอุตสาหกรรมการเกษตรเป็นหมู่คณะ ควรทำหนังสือติดต่อขอเข้าชมล่วงหน้า 1 สัปดาห์ ถึงผู้จัดการโรงงานอุตสาหกรรมการเกษตรเขาค้อจำกัด ครับ ขอบคุณครับผม